สวัสดีเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามช่อง starhora amulet นะคะ แม่หมอหายไป 2 เดือนเนื่องจากมีภารกิจที่ต้องทำ เลยไม่มีเวลามาอัพคลิปรายเดือนให้เพื่อนๆได้รับชม ต้องขอโทษด้วยนะคะ และช่วงนี้เป็นช่วงที่โควิดกลับมาระบาดหนักอีกรอบ จังหวัดที่ดาวอยู่ก็มีผู้ติดเชื้อเยอะมาก ยังไงช่วงนี้ขอให้ทุกคนป้องกันตัวเองให้ดี เว้นระยะห่าง สวมแมส และล้างมือบ่อยๆนะคะ ใครที่เจอวิกฤตในช่วงนี้ก็ขอให้อดทน อย่าเพิ่งยอมแพ้นะคะ ดาวเชื่อว่าอีกไม่นานเราจะผ่านไปได้ และหากใครที่มองไม่เห็นทางออกเลย ขอให้หมั่นสวดมนต์ นั่งสมาธิ ไหว้พระขอพร ขอสติปัญญาให้ตัวเองพบทางสว่างของชีวิต คิดแต่สิ่งที่ดีๆ บุญเหล่านี้จะช่วยให้เราผ่านวิกฤตไปได้ด้วยดีแน่นอนค่ะ
สำหรับคลิปนี้เป็นคลิปการดูดวงชะตาของชาวราศีเมษ ดูได้ทั้งลัคนาและราศีนะคะ เป็นการดูดวงทั่วไปประจำเดือนมิถุนายน 2564 ซึ่งเป็นดวงชะตาโดยรวมไม่ได้เจาะจงดวงใครเป็นพิเศษ เป็นดวงที่อาจจะเกิดหรือไม่เกิดขึ้นเลยก็ได้ สิ่งใดไม่ดีก็ให้ระวัง สิ่งใดดีก็เก็บไว้เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตนะคะ ดวงการงานในเดือนนี้ค่อนข้างหนัก ยิ่งอยู่ในแวดวงราชการเหมือนมีภาระเพิ่มขึ้น แต่อีกไม่นานก็น่าจะดีขึ้นแล้วค่ะ ดวงการเงินให้ระวังการใช้จ่ายในช่วงนี้หากไม่คิดให้รอบคอบ จะเครียดเอาได้ แต่โดยรวมแล้วคุณก็จะฉลาดในการมีลู่ทางใหม่ๆในการหาเงินอยู่เสมอ ดวงความรัก ช่วงนี้อาจรู้สึกว่าให้ใจใครไปแล้ว เหมือนเขาจะไม่ให้ใจเราเท่าที่เราให้เขา แต่อย่าเพิ่งท้อนะคะ ความสัมพันธ์จากคนแอบชอบ หรือแค่คนคุยก็อาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ ในทางที่ดีขึ้น แล้วแม้อาจจะยังไม่ถึงขั้นคบหาดูใจกันก็ตาม ดวงสุขภาพโดยรวมแข็งแรงดี แต่อาจจะมีโรคเวรโรคกรรมที่เป็นๆหายๆ อย่างน้อยหมั่นทำบุญให้เจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากจะบอกคุณว่าในเดือนนี้คุณมีโอกาสขยายกิจการธุรกิจตัวเองได้ เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง มั่นคงในหน้าที่การงานอย่างน่าพอใจที่สุด และในเดือนนี้ชาวราศีเมษควรทำบุญกับพระสงฆ์หรือครูบาอาจารย์ถวายสังฆทาน และช่วยเหลือคนพิการจะดีที่สุด และควรกรวดน้ำให้กับบรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้ว และเจ้ากรรมนายเวรด้วยนะคะ